นี่ครับ การอบ อบหรือว่าบ่มบ่มเตา อ๋อเปิดให้ควันออก จริงๆไม่ต้องออกก็ได้ นี่ เผาอบภายในภายในมันเปียก ดินมันชื้นเนี่ยเวลา ฝนตอนที่ทำเตาอะตั้งแต่สมัยแรกเลยแล้วก็น้ำมันก็เข้าได้ เข้าเตาได้ ก็เลยยังไม่ได้ทำไม่ได้เทพื้นปูนแล้วก็เลาะให้น้ำมันออก นี่เป็นครั้งแรกที่บ่มยังไม่ได้เอาไม้ใส่จริง เนี่ยก็คือเอาใบตาลมาใส่เอาเศษใบไม้เศษกิ่งเอ ถุงปูนมั่งอะไรมั่งโยนใส่เข้าไป ประตูเตาออก็เอาทรายใส่แล้วเนี่ยเราสามารถปิดได้เลยนะ โอ้ กลิ่นฮึดเลย มันไม่เหม็นแล้วครับมันหอมเหมือนไอ้ อบตาลเลยอะเพราะว่าไม้ตาลไง กลิ่นเหมือนเคี่ยวตาลเลย ควันไม่มีหรอก เนี่ยควันเบือน้อยมากเลย เราทำนิดหน่อย ไม่ได้ทำเยอะ ก็คือ เผาให้มันมีความร้อนอบไว้ก่อน วันนี้ทำอบภายในให้ดู คือเตาเนี้ย หลายคนอาจจะคิดว่ามัน เป็นไปไม่ได้ ว่าควันจะไม่มี ไอ้ไร้ควันน่ะมันไม่ได้แปลว่าไม่มีควันเลยสักสักแม้แต่นาทีมันมีแต่มันมีน้อยมากไง เพราะว่าเตาเผาถ่านใหญ่ขนาดเนี้ย เขาเผากันอย่างน้อยเจ็ดวัน ที่เป็นเตาดินนะนะ อ๋อก็ประยุกต์เตาดินมาเป็นกึ่งซุปเปอร์ซัน ก็คือ เตาเนี่ยจะเป็นสามารถมีไฟแลบอยู่บนปล่องข้างบนได้ ตอนที่ว่าเราเผาไหม้เต็มที่แล้ว เมื่อเราจุดไฟ จนไม้ในเตาเนี่ยร้อน อบจนไม้ร้อนจนคายแก๊สเนี่ยแก๊สมันก็จะวิ่งเข้าระบบพอเข้าระบบถังมันเข้าระบบแล้วมันจะฉีดเข้า เข้าหน้าเตา ตอนนั้นอ่ะนะเข้าหน้าเตามันก็จะเป็นแก๊สและเป็นควันด้วย ในอัตราส่วนที่ว่าเราเบาได้เร่งได้ ควันส่วนที่ยังไม่กลับเข้ามาเผาอ่ะ คือมันเยอะเกินไปออกก็จะปิด ก็จะปล่อยไว้ ในรูเล็กๆเพราะฉะนั้น บางคนสงสัยว่าอ้าว ควันมันทำให้ไฟดับนะถ้าอากาศไม่พอก็เรามีระบบเติมอากาศก็คือพัดลมนั่นแหละเติมอากาศ ตัวเดียวถ้ามันแรงไม่พอเดี๋ยวเราเอาอีกตัวก็ได้ ก็คือเราจะค่อยๆให้ความร้อนเนี่ยมันออกมา ออกมาให้ให้ควันค่อยๆออกมาเพราะมันเก็บในอัดในถังนี้พอมันแน่นแล้วมันออกมาแรงๆพอแรงปุ๊บมันจะเป่าไปมันจะบวกแก๊สด้วยไงควันอ่ะ พอควันนั้นเป็นแก๊สแก๊สนั่นคืออากาศ อากาศที่สามารถลุกเป็นไฟได้แต่ถามว่ามันลุกเป็นไฟได้เลยไหมไม่ได้ เราจะต้องมีเชื้อไฟหรือว่าเขาเรียกว่า เป็นการต่อกระตุ้นมันให้มันลุกอะนะ เราก็เลยต้องจุดไฟไว้รอมันพอรอมันปุ๊บควันมันไปกระทบกับไฟเราควันอ่ะมันจะมีแก๊สมาด้วย ไอ้ควันจริงๆเขาเรียกว่าฝุ่นละอองนะ ภาษา ภาษา คนเมืองอะนะเขาเรียกฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยควันฟันไฟอ่ะมันจริงๆมันไม่ใช่ กลิ่นมันอีกอย่างนะ กลิ่นควันไฟอ่ะแต่ที่เรียกว่าเขาเผาทุ่งนาเผาไร่เขาโพดไร่อ้อย นะเผาฟางข้าวตอละฟางตอซัง ฟางข้าวอ่ะ มันจะมีไอ้ไอ้ขี้เถ้าเป็นไอ้คำว่าดำๆอ่ะนะผงมันจะลอยบนฟ้าด้วยไง แล้วมันก็ไปตกใส่เสื้อผ้าใส่บ้านช่องเขา นะครับควันมันก็จะไปทั่วเลยทีนี้เพราะว่าเราเข้าระบบเตาเผาถ่านแบบเนี้ย ควันมันจะน้อยเพราะเราควบคุม เราจะเอาควันให้มันค่อยๆเผาอ่ะเข้าใจไหม ก็คือว่าเราไม่เผาทีเดียวให้มันให้มันลุกไหม้แรงๆแล้วก็มีไฟลุกแลบอะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อยๆอบค่อยๆบ่มมันบ่มมัน เราต้องใจเย็นก็เหมือนที่อาจารย์ หลายๆท่านสอนมานะเรื่องเตาเผาถ่านแบบอบ แบบถังสองร้อยลิตรนะนะที่ไม่ใช่ซูเปอร์ซันนะ ถังสองร้อยลิตรแต่ มีปล่องตรงตูด ตรงตูดเตาแล้วก็เราก็ก่อไฟใช้อิฐบล็อก ใช้ก้อนอิฐมาก่อตรงหน้าถังอะนะ อันนั้นอะควันจะเยอะควันจะพ่นออกตลอดเวลาเลยแต่ของเราอะถ้าทำเสร็จแล้วระบบควันเนี่ยมันจะไม่มี มันไม่มีพอมันเริ่มมีปุ๊บออกก็ครอบหัวเลยควันมันก็จะวนเข้าไปเผาทันที พอควันมันมันถูกเผาไหม้ปุ๊บไอ้ตัวไอ้ที่เห็นเป็นสีควันเนี่ยมันก็จะไม่มีไง มันก็จะมีแต่ก๊าซบริสุทธิ์ที่ออกมาไง มันก็เลยไม่เห็นควันแต่จริงๆถามว่าแล้วอากาศอะมันออกไหมมันก็ออกกันแหละ ทีนี้เขาบอกว่าระเบิดไหมแก๊สมันออกเยอะมันจะระเบิดแบบไหนครับเพราะว่าแก๊สเราเนี่ยมันเข้ามาถังอัดพอถังอัดปุ๊บ ออกก็จะมีท่อระบาย ท่อระบายเข้าในถังนี้อันนึง นะเข้าในถังน้ำส้มควันไม้หนึ่งอัน เนี่ยน้ำส้มควันไม้เราก็เปิดได้เนี่ยเนี่ยวางไว้นิดหน่อยเนี่ย ถ้าเกิดมันแรงจริงมันก็ระเบิดตรงนี้ไม่ดีกว่าแล้วเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันช่วยอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ระเบิดหรอก แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามันเกินเนี่ยแก๊สมันเกินมันจะผ่านระบบนี้อีก ซึ่งออทำลิ้นไว้เนี่ย นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งพ่นเข้าเตา ครับ เราสามารถหลีได้เพิ่มได้นะ ถ้าแรงดันมันมากเกินไป มันเข้ามาจากไอ้ท่อสี่นิ้วแล้วมันมา มาแยกเป็นสองนิ้วแล้วก็เจาะรู ท่อเจาะรูท่อละ หกสิบรู แถวละสามสิบ ท่อหนึ่งเนี่ยใช้หกสิบรูหกสิบรูใช้สว่านสองขุนเจาะเจาะรูเป็นแถวแถวแถวมันจะฉีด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 กระจายไงกระจายความร้อนไม่ให้ไปดันไปโดนถังจุดใดจุดหนึ่ง เพราะว่าไปโดนจุดใดจุดหนึ่งปุ๊บถังตรงนั้นรั่วเลย บวมเลย นี่คืออป้องกันไว้ นะครับก็ศึกษาค่อยๆทำ คนจะว่าเอ้ยทำไมช้าจังครับ เรารู้หมดแล้ว อศึกษามาแล้ว ก็ก็ยังเพิ่มเติมอยู่นะไม่ใช่ว่าเรารู้หมดเลยที่ว่าไม่สนใจใครนะ ก็คือวิชาความรู้เราต้องเก็บเพิ่มเติมตลอดเวลาครับ เพื่อนๆเนี่ยสำคัญใน YouTube อ๋อไม่ได้ดูเฉพาะคนไทยนะดูต่างประเทศของประเทศจีนสหรัฐของประเทศอื่นๆทั่วโลก ก็ดูหมด พอเราดูเขาเนี่ยเราก็เอาเก็บมา เอาเก็บเอาข้อมูลต่างๆมา เพื่อ เพื่อเราจะได้พัฒนาเตาของเรา เนี่ยปิดละ ปิดแล้วควันมันจะไปออกตรงนู้นทีนี้มันออกตรงเนี้ยถ้าเราปิดตรงเนี้ยนะ เราผนึกตรงนี้ดีแล้วมันก็ไม่ออก เนี่ยเราต้องเอาดินมายาดินมายารูเนี่ยรูเล็กๆเนี่ย เพราะว่ามันเกือบสนิทแล้วนะ ที่มันจะออกมันก็ออกแค่รูเล็กๆนิดหน่อยนั่นเท่านั้นเอง แต่เมื่อกี้นี่มันก็จะดับอยู่แล้วนะ ตรงนั้นน่ะตรงในเตาเนี่ยเราไปก่ออย่างเงี้ยมันไม่ได้ยังไงก็ดับ ยืนถ่ายไกลๆครับ เพราะมันร้อนตรงนั้นตากแดด เนี่ยให้ดูว่าควันมันออกตรงเนี้ยนะมันจะไม่มีออกเลยถ้าเรายา ถ้าออยายายาดินยาดินทั้งหมดแล้วควันก็จะไม่ออก ควันมันจะไปออกไหนมันก็จะมาเข้าถังก่อนเข้าถังแล้วเข้าหน้าเตาเข้าหน้าเตาโดนพัดลมเป่าพัดลมเป่าปุ๊บควันจะเข้าไปในเตาเข้าไปในเตาคือในห้องเผาไหม้เราใส่ฟืนใส่เชื้อไฟ มันก็จะเผาลุกพอเผาลุกปุ๊บความร้อนมันก็จะดันควันควันวิ่งเข้ามาควันโดนความร้อนมันก็จะลอยขึ้นที่สูงมันลอยไม่ได้มันต้องงอมันก็งอครับงอเข้ามาเข้าถังเข้าถังพออัดแน่นๆแล้วมันก็ดันกลับเข้าถังใหม่เข้าเข้าไอ้ห้องเชื้อเพลิงใหม่มันก็วนอยู่อย่างนี้เลย นะมันระบบที่ว่ามันเหมือนมันเป็นไปไม่ได้นะคนจะคิดว่า อ๋อก็ ไม่คิดเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง นะ พิสูจน์ด้วยการกระทำไม่ใช่ว่า ทำแล้ว นะ เอา ตำราร้อยเล่มพันเล่มมาเรียนเรียนแล้วก็ท่องจำไม่ใช่อ๋อ ตำราอนี่อยู่ในการกระทำก็คือทำผิดนั่นแหละไม่ใช่ทำถูก คือทำผิดแต่ใจเราคิดว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เตาเก่าอะนะก็เลยทำพอทำไปแล้วจริงๆมันผิดแต่กลายเป็นถูกเฉยเลย กลายเป็นประสบความสำเร็จสิบกว่าปีนะที่ออกค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องเตาเนี่ย ว่าทำเตาเออยังไงนะจะเผาเตาจะเอาแบบเป็นซูเปอร์ซันน่ะฝันเขาว่าไฟเห็นไฟมันแลบแล้วเอาเอาไฟมาหุงข้าวมาต้มข้าวโพดมาทำนู่นทำนี่กินในขณะที่เผาถ่านโหเผาไปได้สามวันเจ็ดวันเลยนะความร้อนอะไรเชื้อเพลิงเราจะมีตลอดเวลาก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำกันนะเราก็จะทำ จริงๆซูเปอร์ซันก็เผากันวันเดียวไงจบเลย แต่นั่นมันเป็นเตาสองร้อยลิตร สองร้อยลิตรน่ะมันคือ มันง่ายแล้วตอนนี้นะเขาทำจนง่ายแล้วครูบาอาจารย์แต่เขาเก่งมากเลยนะเขาคิดมาได้นะอ๋อก็ทึ่งเหมือนกัน จากถังสองร้อยลิตรเราก็มาจุดประกายว่าเราจะขยายสเกลถังสองร้อยลิตรให้ใหญ่ได้ยังไงแล้วก็มาคูณสองไป จาก ท่อสี่นิ้วถังสองร้อยลิตรใช้ท่อสี่นิ้วอ๋อก็ใช้ถัง ไม่ใช่สี่นิ้วแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นหกสิบ หกสิบนิ้ว หกสิบเซนไม่ใช่หกสิบนิ้วหกสิบเซนก็คือถังใหญ่เนี่ยนะเป็นกี่นิ้วไม่รู้นะอ๋อไม่ได้คำนวณน่าจะอย่างน้อยก็ สามสิบนิ้วเนาะ มัน ยังไม่ได้วัดให้นะครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดอีกทีคือถังสองร้อยลิตรนั่นแหละมันเป็นท่อเอามาแทนท่อสี่ สี่นิ้วนั่นเลย ท่อสี่นิ้ว มาแทนถังสองร้อยลิตรเลยความใหญ่ของมันเนี่ยแล้วทีนี้สเกล สเกลในถังอ่ะก็คือ ด้านข้างเนื้อที่ที่เราจะเผาไม้เนี่ย ก็อีกหกสิบใช่ไหมหกสิบครึ่งด้านข้างเนี่ยหกสิบครึ่งอีนี้ก็หกสิบครึ่งหกสิบอีกครึ่งก็คือสามสิบก็คือได้ เก้าสิบ เก้าสิบก็ตีซะว่าร้อยหนึ่งก็คือเมตรหนึ่ง ก็คือเนื้อที่ที่เราจะเผาไหม้รอบแกนกลางของถังสองร้อยลิตรก็คือหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรโดยโดย อขยายสเกลเนี่ย นะไม่ต้องมาละเอียดนะอก็ไม่ชอบเพราะว่าอจริงๆอเก่งนะคณิตศาสตร์นะตั้งแต่สมัยเรียนนะ อันดับหนึ่งวิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์อเรียนมาเนี่ยออจะท็อปตลอด เกรดสี่ตลอด แต่ชาวบ้านคงจะเบื่อเหมือนกันนะอ๋อก็เบื่อครับ มันคำนวณอะไรกันนักหนานะเอามาเป็นภาษาชาวบ้านเลยง่ายๆเอา พูดกันบ้านๆก็คือหนึ่งเท่า ความกว้างด้านข้างหนึ่งเท่าของถังเนี่ย เนี่ยนี่คือใจกลางของ ถังนี้ก็คือแทนใจกลางของของเตา แล้วก็ห่างจากถังเนี่ยมาข้างละหนึ่งเท่าก็คือข้างละเม็ดข้างละเม็ด เม็ดก็คือเป็นสองเมตรครึ่งนะเตานี้ก็ โดยประมาณก็คือสองเมตรครึ่งความกว้าง สูง สองเมตรยี่สิบครับสูงสองเมตรยี่สิบเส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตรครึ่งนะครับภายในนะครับภายในไม่ใช่เตาภายนอกภายนอกมันสามเมตร เพราะว่าความหนาของเตาด้วย มันก็บวกเป็นสามเมตรนะความหนาของเตาก็เกือบครึ่งเมตรแล้ว นะครับ อ๋อใช้แกนกลางเป็นขวดแล้วก็ดินผสมเหยียบนะค่อยๆดูไปตั้งแต่ อี พี หนึ่งอ่ะค่อยๆดูไปเลยครับเพราะอ๋อไม่ได้ปิดบังอ๋อทำคลิปสั้นๆ ทำคลิปสั้นๆเพื่อบอกทุกเม็ดทุกรายละเอียดชีวิตเรานะครับ จะเอาอะไรอีกปาความสำเร็จ นะครับฐานะการเงินพอแล้วครับ อ๋อมีแล้วพอหมดทุกอย่างแล้วครับ ทั้งตึกทั้งบ้าน มี คิดว่าพอ มันเกินพอแล้วครับ สิ่งที่ทำที่เหลือนี่คือทำให้กับเพื่อนๆนะคนไทยอย่างน้อยคนไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยเอาไปดัดแปลงเอาไปใช้เลยว่าเตาเผาถ่านไม่จำเป็นต้องมีควัน แล้วก็เผาถ่านขนาดใหญ่ไม่ใช่เอาถังแค่สองร้อยลิตรแล้ว เป็นถังขนาดนี้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเผาไปเลย เผาไปเลยสามวันเจ็ดวันสิบวันก็เผาไปเถอะ เราค่อยๆเผากุ่นๆอย่างเงี้ย นะครับอบอย่างนี้ก็ได้ให้ควันมันแทบไม่ออกเลยเนี่ยเราก็เปิดพัดลมเป่าตรงนี้นะครับเวลากลางคืนเรากลับบ้านอะไรถ้าเราไม่อบนะเราก็ปิดพัดลมแล้วก็ปล่อยฟืนให้เป็นถ่านแดงๆอยู่ในในห้องใจกลาง เอ่อในห้องเผาไหม้อะนะควันมันก็จะออกน้อยควันเนี่ยมันจะออกจากเตาเนี่ยมากน้อยมันอยู่ที่การเร่งการเร่งห้องห้องเผาไหม้ คนจะคิดว่าเอ้า เราไม่อยู่แล้วควันมันก็จะออกระเบิดระเบิดแล้วใครจะควบคุมมันควบคุมตัวมันเองไง อ๋อสรุปแล้วเตาของอเนี่ยมันมันคุมตัวมันเอง อ่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความเป็นอัจฉริยะในตัวเองครับเตาเนี้ยมันคุมตัวเองได้คือเราเติมเชื้อเพลิงมากควันมันก็จะออกมากควันบ้าก็จะออกมากใช่ไหมแต่เราเติมเชื้อเพลิงในในห้องเผาไหม้น้อยควันมันก็จะออกน้อยไปตามไปด้วยแต่ถามว่าไม้ในเตามันจะสุกไหมมันก็ค่อยๆอบตัวเองไง อบจนคายเขาเรียกว่าคายแก๊สคายไอน้ำคายอะไรมาอยู่ในถังนี้หมดพอไอน้ำพอความชื้นในไม้เนี่ยมันถูกคายออกมาเก็บในถังนี้มันก็กันมาเป็นน้ำส้มควันไม้ทั้งหมด นะครับน้ำส้มควันไม้มันเลยได้เยอะกว่า นะอ๋อไม่ได้บอกให้เผาไม้สดนะ เตาอส่งเสริมให้เผาไม้แห้งไม้สดคุณไม่ต้องไปเผาหรอกนะเป็นการสิ้นเปลืองมากเลยที่คนไปเผาไม้สด เผาทำไมล่ะครับให้แดดมันเผานี่เอามากองไว้เนี่ยจะรีบไปไหนล่ะครับ บางท่านบอกว่าเผาไม้สดได้ไหมคุณจะรีบเผาไปไหนครับ เอากองไว้สักเดือนหนึ่งสองเดือนก็ได้พอมันแห้งแล้วหมาดๆหรือว่ามันแห้งเอาแห้งดีกว่าอย่าไปหมาดเลยนะ อ๋อไม่ต้องการหรอกไอ้น้ำฉ่ำๆจากไม้ที่มาเป็นน้ำส้มควันไม้เอาแค่ไม้แห้งเนี่ยครับ เอาน้ำจากไม้แห้งเนี่ยเอามากั่นเป็นน้ำส้มควันไม้มันจะเข้มข้น ครับน้ำส้มควันไม้เราก็จะเข้มข้นครับแค่แค่เราเก็บทุกหยดนะครับเพื่อนเพื่อนบางท่านนะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่ามันมีผลเยอะ มีผลเยอะในการเผาไหม้ทำให้ถ่านไม่เป็นตัวทำอะไรอย่างนี้ อ๋อว่าถ้าเผาไหม้มากเกินไปเนี่ยอย่างที่อเคยเห็นในเตาราคาเป็นแสนนะครับถ่านนี่กรอบเลยนะ กรอบเลยนะครับมันมันมันไม่แก่งแล้วมันกรอบอ่ะก็คือว่ามันแรงเกินไปไงความร้อนไฟที่ให้แรงเกินไปจน กลัวน้ำส้มควันไม้กลัวสารทาจะอยู่ในถ่านมันจะไปกลัวมันทำไมขนาดนั้นล่ะครับ เนาะคนเรามันไม่ตายหรอก น้ำส้มควันไม้ควันสารทาอยู่ในถ่านเนี่ยมัน ต่อไปน่ะอ๋อจะพูดให้ฟังนะครับถ่านน่ะ มันจะไม่ใช่เอามาปิ้งย่างอย่างเดียวแล้วนะถ่านนะถ่านต่อไปเนี่ยผลิตจากเตาอบพวกประเภทนี้เขาจะเอามาผลิตกระแสไฟฟ้าผลิตเป็นแก๊ส แล้วเอาแก๊สเนี่ยมาเข้าแทนถังแก๊สแล้วถังแก๊สไม่ต้องใช้แล้วครับก็คือ ถังแก๊สที่จะไปเติมจากตลาดเอาใช้ถ่านนี้แหละทำเป็นถังแก๊ส เอาถ่านนี้ไปผลิตแก๊สผลิตแก๊สนี่เอามาขับรถมอเตอร์ไซค์ขับเครื่องปั่นไฟขับรถยนต์รถไถนาสูบน้ำทำปั๊มไฟนี่ไฟจากถ่านนี่แหละครับจะเป็นไฟฟ้าหมดทั้งหมดครับ ถ่านเนี่ยต่อไปจะเป็นไฟฟ้า แล้วไฟฟ้าที่ประชาชนทำเองคนทุกคนทำเองได้ด้วย อ๋อพูดไว้ก่อนเลยนะ โลกเราพัฒนาไวก็จริง นะแต่การพัฒนาในด้านซึ่งว่าไม่มีวันหมดสิ้นเขาเรียกว่าพลังงานไม่มีวันหมดไม่มีวันจบก็คือต้นไม้ครับ พืชครับ พืชปลูกไว้มันไม่มีวันจบสิ้นครับพืชจะเอามาเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนและพลังงาน ไฟฟ้า นะพลังงานไฟฟ้าจะใช้พืชครับ ก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะรู้สึกว่ามันจะยาวแล้วนะ ครับก็สิบหกนาทีครับสิบหกนาทีคลิปนี้ก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่ว่าคาใจให้เพื่อนๆได้ฟังบ้าง เพื่อเป็นความรู้นะครับ ความรู้ที่อได้สะสมมาเนี่ยได้รู้มาเนี่ยจากหลายๆ ที่เนี่ย ทำให้รู้ว่าสิ่งต่างๆที่คิดกันนะ บางทีมันไม่ใช่ถูกทั้งหมดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ผิดทั้งหมด ควันที่มีทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยถ้าควันมีทั้งหมดปุ๊บถ้าเราอุดทั้งหมดเลยเราอุดหมด พอเราอุดเตาหมดปุ๊บควันจะไม่มีเลย ควันจะไม่มีแล้วควันไม่มีถามว่าไฟดับไหมมันไม่ดับ มันไม่ดับ เพราะว่าอากาศมันมาออกหน้าเตานี้ได้ไง เนี่ยเพราะว่าถังเนี้ยถังกับในเตาเนี่ยมันถูกเชื่อมในถังนี้แล้วก็มันมามาออกรูนี้ นะครับเราเป่าอากาศเข้าไปเนี่ยพออากาศเข้าไปปุ๊บอากาศมันจะขึ้นไป ขึ้นไปบนท่อนู้นแล้วก็กลับเข้ามาวนเพราะฉะนั้นอากาศในเตาอะ ในเตานี้มันไม่ดับ พอไม่ดับปุ๊บถ่านตรงนี้มันก็จะแดงอยู่ตลอดเวลามันก็จะแผ่ความร้อนเข้าในเตาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ่านเราก็ จะค่อยๆสุกไปตลอดเวลานี่มันอยู่ที่ห้องเผาไหม้ตัวนี้เสร็จแล้ว ถ่านนู้นน่ะเกิดความร้อนปุ๊บมันจะแดงหรือไม่แดง อันนั้น ต้องไปวิจัยเอาทีหลัง แต่ที่รู้ก็คือว่าเราไม่ได้เอาไฟเนี้ยไปติดกับถ่าน เพราะฉะนั้นถ่านนั้นถูกอบ ถูกอบในเตา อบด้วยควันด้วยนะ ควันก็จะไปอบทำให้ไม้กลายเป็นถ่านโดยที่มันไม่ลุกแดงขึ้นมาเป็นไฟ เพราะฉะนั้นไม้เราก็จะไม่เสียหาย ไม้จะไม่เสียหาย เนื้อไม้เราก็จะไม่เสียหายไปไหนมากนะครับ มันก็จะกลายเป็นถ่านมากกว่า มากกว่าการที่เราเอาไฟไปเผาไม้ ไฟไปเผาไม้ก็จะกลายเป็นขี้เถ้าส่วนหนึ่ง เป็นถ่านส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเตาเผาถ่านเป็นเตาอบ แล้วก็ไร้ควันหรือว่าควันน้อยที่สุดนะครับ คำว่าไร้ควันเนี่ยคนเขาชอบนิยมไง อก็เลยต้องใช้คำว่าไร้ควันไปด้วย แต่ไร้ปล่องควันนี่คือเป็นของอโดยตรงครับ ปล่องควันไร้ปล่องควันก็คือของอโดยตรงเลยครับคำนี้ เตาเผาถ่านไร้ปล่องควันนะสมัยก่อนอใช้คำนี้ ใช้อย่างเดียวแล้วทีนี้เพื่อนๆที่เขาไร้ควันกันนะเขาก็ไม่ได้มาชมไง อก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นว่าไร้ควันแล้วก็ไร้ปล่องควันครับ เพื่อเพื่อนใน YouTube จะได้มีโอกาสได้มา ชมนวัตกรรมใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนใคร นะครับ อ๋อจะจดจดลิขสิทธิ์นะครับ จดไว้แต่ไม่ได้หวงนะ ไม่ได้หวงเพื่อนนะ จดไว้ให้รู้ว่าอ๋อเป็นคนคิดประดิษฐ์คนแรกเท่านั้นเอง ว่าเตาไร้ปล่องควันเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนใครจะไปดัดแปลงแบบไหนก็แล้วแต่ นะครับอ๋อก็จุดประกายมาสามปีแล้ว ทำมาสามปีแล้วเกี่ยวกับว่าความสำเร็จนี้นะ ไม่ใช่สิบปีหรอกแต่อ๋อทำถ่านเผาถ่านมาสิบปีแล้ว สิบปีแล้ว ปีแรกๆมันยังไม่สำเร็จเท่าไหร่แต่ก็ได้ถ่านนะนะ แต่มันมีควันไง มันยังมีควันกว่าที่มันจะเป็นซุปเปอร์ซันเนี่ยควันมันจะพุ่งขึ้นมาประมาณสัก ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงบางที่เขาสามชั่วโมงนะสามชั่วโมงนี่ควันเยอะมากเลยราคาดำปี นะครับ แต่ของอนี่คือจุดไฟปุ๊บพอเสร็จปุ๊บ ปิดหัวจึ๊บคือนาทีเดียวภายในหนึ่งนาที ภายในหนึ่งนาทีควันไม่มีแล้วไม่โผล่เลย มันก็จะควันมันก็จะวนไปอบตัวเองแล้วก็จะไฟมันก็จะลุกอยู่หน้าเตาตลอดเวลาเดี๋ยวจะจุดอีกอีกคลิปหนึ่งครับจะจุดไฟหน้าเตาบ้างแล้ว อันนี้ก็ให้ดูภายในเตาว่าการอบเตาแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ คลิปนี้เป็นการเล่าให้ฟังซะส่วนใหญ่ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามอนะครับช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและได้ชมคลิปใหม่ๆความรู้บางอย่างอนึกไม่ทันนะอก็ใส่มาทุกคลิปอะคลิปละหน่อยละหน่อยละหน่อยครับเพราะฉะนั้นทุกคลิปอะเป็นความรู้หมดเลย ทุกคลิปเอาไปปฏิปต่อเอาครับไม่ได้พูดครั้งเดียวแล้วจบไปทุกอย่าง เบ็ดเสร็จเป็นไปไม่ได้ นะความรู้อยู่ในทุกๆในทุกๆ อี พี อ่ะทุกๆตอนทุกๆช็อตนะมีความรู้ใหม่ๆแทรกเข้าไปหมดครับเอาไปรวมกันเองครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ